สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเพลินๆเดินป่ากันนะคะ เราก็จะมาทำขนมปังไส้กรอกกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมแป้งกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่แป้งนะคะ ก็เป็นแป้งตาห่านนะคะ เป็นแป้งทำขนมปังนะคะ 500 กรัมค่ะ ต่อมาใส่ยีสต์ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นมสด 100 กรัมค่ะ ใส่น้ำ 200 กรัมค่ะ คุณแม่ขอเทใส่ถ้วยนมนะคะ เสียดายค่ะ ต่อมาใส่ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดส่วนผสมตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เนยตามหลังนะคะ เราก็จะตีแป้งประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เนยกันเลยค่ะ ต่อมาก็ใส่น้ำตาลค่ะ 80 กรัมค่ะ แล้วก็ปั่นต่อไปค่ะ แล้วก็จะปั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสังเกตได้ว่าแป้งมันจะไม่ติดโถแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะกลับแป้งด้านล่างให้ขึ้นมาข้างบนบ้างนะคะ พอเรากลับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ เราใช้เวลานวดทั้งหมดนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ อันนี้ก็ใกล้เวลาประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ ก็สังเกตได้ว่าเครื่องนวดแป้งนะคะ ก็แป้งก็ไม่ค่อยติดแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาแป้งขึ้นไปพักไว้ในภาชนะนะคะ รอให้แป้งขึ้นประมาณ 20 นาทีนะคะ อันนี้เราก็พักแป้งไว้ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นกันเลยนะคะ คุณแม่ก็จะใช้น้ำมันทามือนิดหน่อยนะคะ ไม่ให้ติดนะคะ แล้วก็เริ่มเอาแป้งออกมาจากภาชนะเลยนะคะ เราก็จะนวดๆตบๆเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งแป้งกันเลยค่ะ เราก็จะตัดแป้งนะคะ ประมาณ 50 กรัมนะคะ แต่อันนี้เราไม่ได้ชั่งนะคะ เราก็กะปริมาณเอาแล้วเราก็คลึงให้เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปั้นกันต่อเลยค่ะ เราก็จะดึงแป้งนะคะ ดึงให้ยาวๆนะคะ เพื่อที่เราจะวางไส้กรอกแล้วเราก็ม้วนนะคะ ไส้กรอกนี้เราก็ก่อนที่เราจะเอามาห่อนะคะ เราก็เอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ กางแป้งออกมาแล้วก็เอาไส้กรอกวางแล้วเราก็ม้วนค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ที่เราทำนะคะ เราก็ทำทานเองกันที่บ้านนะคะ เราไม่ได้ทำขายนะคะ ที่บ้านเราก็จะทำประมาณนี้นะคะ ถาดที่เราใส่นี้นะคะ เราก็เอาเนยทาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเข้าไปอบนะคะ แล้วพอสุกแล้วอ่ะ แป้งเขาก็จะได้ไม่ติดถาดนะคะ เดี๋ยวขอไปปั้นให้เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทาไข่กันนะคะ ไข่อันนี้ที่เราทานะคะ เราก็จะใช้ไข่แดง1ฟองนะคะ ผสมกับนมสดนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ทาข้างหน้านะคะ ก่อนที่จะเข้าไปอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะอบกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ไฟประมาณ 170 นะคะ แล้วก็จะใช้อบล่างอบบนนะคะ เราจะอบประมาณ 20 ถึง 30 นาทีนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ให้เขามีความเหลืองๆนิดๆนะคะ ครบแล้วนะคะ 20 นาทีก็จะให้เหลืองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราออกกันมาเลยค่ะ อันนี้คือเราออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ ก็ยังมีความร้อนอยู่ แล้วก็เอาเนยนะคะ ทาตอนที่เขาร้อนนะคะ เนยจะได้ละลายนะคะ เพิ่มความเงางามแล้วก็ให้น่ารับประทานด้วยค่ะ อันนี้ของเราก็จะเกรียมไปนิดนึงนะคะ วันนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ขนมปังไส้กรอก ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องของเรานะคะ เพลินๆเดินป่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ